แล้วมันมีคืนที่เราแบบว่านอนตาค้างแล้วมันเหงา มาก
ทุกคืนครับพี่ตั๊ก
ทุกคืนเลยเหรอ
ทุกคืนครับเปิดไฟนอน
มีคืนที่เป็นที่สุดมีไหม
มันไม่ปิดไฟนอนไม่ได้มันเปิดไฟนีออนแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
นอนแล้วก็มีผ้าสามผืน
อ๋อ
ไม่มีคืนไหนหรอกครับที่แบบว่า จะข่มตานอนได้หลับอย่างสบาย
อืม
ในหูก็ได้ยินเสียงความวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา
อืม
บางทีตื่นขึ้นมายังได้ยินเสียงนั้นอยู่เลยทั้งที่เสียงนั้นมันไม่มี
อืม ค่ะ
จิตไม่แข็งนี่เป็นบ้าได้ครับ
ค่ะช่วงแรกๆเนี่ยศาลไม่ให้ประกันตัวเราพยายามขอประกันตัวจนที่สุดแล้วคุณแมนก็ล้มเลิกการประกันตัวเองแต่ให้ใบเตยได้ประกันตัวเล่าวินาทีที่ตัดสินใจอันนั้นหน่อยสิคะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับ เป็นเรื่องธรรมดาของคนนะครับที่เราโดนกล่าวหาและถูกฝากขัง
อืม
ไม่มีใครอยากอยู่ในนั้นแน่นอน
อืม
คนข้างนอกส่วนมากจะเป็นคนทำงานให้เราเพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเราสู้อะไรลำบากมากเพราะว่าเราได้เยี่ยมทนายวันละครั้ง
อืม อืม
เราได้เยี่ยมครอบครัวแค่20นาทีต่อ1วัน เตรียมเอกสารหลักฐานอะไรไม่ทันครับแต่ว่าคนข้างนอกอ่ะเขาก็อยากให้เราออกมาโดยเฉพาะคุณแม่คุณพ่อเนี่ย
อืม อืม
หรือคนที่รักเราเนี่ย ก็พยายามที่จะ ทำทุกอย่างเพื่อที่ให้เราออกมาเช่นการประกันตัวหรืออะไรแบบนี้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ประกันแล้วเลยก็คือวันที่คุณใบเตยได้ออกมา
อืม
ผมรู้สึกว่า คุณแม่เขาได้เจอลูก
อืม
แล้วก็ใบเตยคงออกไปทำหน้าที่แม่แล้วก็โฮชีวิตครอบครัวเราได้ดีกว่าผมแน่นอน
อืม